ขายครับพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ยี่สิบเจ็ด ไร่แต่จะแบ่งเป็นถนนสาธารณะด้านข้างเนี่ยอีกประมาณสักสองไร่ครับก็จะเหลือ ยี่สิบห้า ไร่ครับขายไร่ละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทใครอยากได้โทรมาพื้นที่ตรงนี้อยู่ที่ไหนเหรอครับอยู่ที่หมู่สิบสามตำบลไตรตึงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรครับมาดูพื้นที่กันเลยครับว่ามีอะไรบ้างตอนนี้ที่นี่ก็จะมีอาคารครับก็จะเป็นอาคารบ้านนี่แหละในลักษณะบ้านที่สามารถอยู่ได้เลยครับมาได้เลยพักอาศัยได้เลยก็จะมีห้องมีห้องน้ำด้านข้างครับที่สามารถที่จะอาศัยอยู่ได้น้ำท่าไม่ต้องห่วงครับระบบสาธารณูปโภคเตรียมไว้ให้หมดแล้วครับโดยเฉพาะไฟฟ้าคุณไม่ต้องขอที่ไหนเลยก็มาอยู่ได้เลยไฟฟ้ามีครับตอนนี้ก็พามาดูข้างๆนะครับในลักษณะของบ้านก็เป็นบ้านหนึ่งหลังอาคารนี่แหละแล้วก็จะมีห้องครัวแล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่ด้านนอกนะครับแล้วก็จะมีสระน้ำครับสระน้ำเนี่ยสำหรับไว้เลี้ยงปลาได้เลยก็ใครที่ชอบในเรื่องการเกษตรหรือว่าอยากทำโคกหนองนาครับก็ตอนนี้มาก็มาอยู่ได้เลยครับมาอยู่เพียงแค่ หนึ่งปีคุณก็จะสามารถคืนทุนได้เลยในราคาที่บอกไปตอนต้นก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อรองราคาลงมาใครกล้าต่อก็กล้าให้ครับเอาโทรมาตอนนี้ก็ได้ตอนนี้เลยครับก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ สอง หก เจ็ด สาม สอง ย้ำครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ สอง หก เจ็ด สาม สอง โทรมาครับราคาตรงนี้ต่อได้ถ้าไม่กล้าต่อก็ไม่ต้องโทรมาถ้าใครอยากได้ก็โทรมาได้เลยครับเบอร์โทรบอกไปแล้วนะพื้นที่ตรงนี้อำเภอเมืองตำบลไตรตึงจังหวัดกำแพงเพชรครับหมู่สิบสามเนาะก็พามาดูว่าสาธารณูปโภคนี้มีให้ครบหมดครับตรงนี้ก็จะแบ่งโซนนะครับโซนด้านหน้าเนี่ยโซนด้านหน้านี้ก็จะเป็นสระน้ำสระน้ำก็จะมีสระทั้งหมดเนี่ย เป็นสระเล็กๆใหญ่ๆเนี่ยรวมทั้งหมดเนี่ยสิบสี่ลูกแบ่งแบ่งเป็นลูกเล็กๆๆๆเนี่ยสิบสี่ลูกครับก็คุณสามารถที่จะมาดูได้ด้วยตาคุณเองก็แล้วกันเพราะว่าสระแต่ละสระเนี่ยสามารถที่จะเลี้ยงปลาได้เลยครับแล้วก็ที่สำคัญครับด้านหลังที่อยู่ตรงนู้นมองจากภาพมุมสูงนะครับก็จะเป็น ไร่มันสำปะหลังครับก็ติดกับป่ายางเนี่ยก็จะสามารถปลูกกล้วยปลูก เอ่ออะไรเนี่ยต่างๆนานาริมคลองน้ำเนี่ยได้เลยส่วนด้านหลังที่เป็นแปลงใหญ่นะครับแปลงใหญ่ที่เป็นด้านหลังที่ติดน้ำนู่นน่ะเราก็จะสามารถปลูกแตงโม ปลูกพืชสวนปลูกอะไรที่สามารถที่จะทำกำไรได้ปีหนึ่งเนี่ย แสนสองแสนเนี่ยมันก็ไม่ยากครับเพียงแค่เรามีใจในเรื่องของการที่จะลงทุนเรื่องการเกษตรครับที่แปลงนี้น้ำมีตลอดทั้งปีนะครับย้ำนะครับน้ำมีตลอดทั้งปีไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะแล้งครับเพราะว่าที่นี่มีสระแล้วก็จะมีบ่อที่ดูดน้ำเนี่ยมาจากลำคลองที่อยู่ด้านหลังครับลำคลองที่อยู่ด้านหลังเนี่ยน้ำก็จะไหลตลอดทั้งปี แล้วก็ที่นี่นะครับที่สำคัญนะครับ ราคาถามว่าแพงไหม ถ้าแพงก็ไม่ต้องโทรมา ถ้าถามว่าพอจะซื้อได้ไหมต่อรองราคาได้ไหมสำหรับผู้ที่มีเงินทุนอยู่ประมาณสักสามล้านกว่าบาทเนี่ยก็ มาได้เลยครับ มาคุยกันโทรมากับเบอร์นี้เลยครับ ขึ้นหน้าจอเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ สอง หก เจ็ด สาม สอง กับบ้านหลังนี้ครับ ก็ฟังทันก็ทันเนาะถ้าใครอยากได้โทรมา ผม จัดการเองครับบ้านหลังนี้ เพราะว่า พี่ชาย อยากให้ผมขายครับ